กว่าจะหาเจอเพราะเธออยู่ลึกงานนี้เป็นการตรวจสอบอาการปั๊มน้ำทำงานตลอดเวลาโดยไม่ตัดการทำงานครับงานนี้อยู่แถวถนนวิภาวดีโดยรายละเอียดเบื้องต้นนะครับผมได้ทำการคุยกับลูกค้าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไปถึงปุ๊บผมก็ได้ทำการทดสอบและทดลองนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าข้อมูลที่ลูกค้าแจ้งเบื้องต้นนะครับก็เป็นไปตามลักษณะของหน้างานจริงตรวจสอบและทดสอบแล้วครับว่าเป็นไปตามลักษณะของหน้างานจริงนะครับเพราะฉะนั้นผมได้ใช้เครื่องหูฟังนะครับในการฟังหรือตรวจหาในส่วนของน้ำรั่วหรือท่อแตกใต้พื้นบ้านครับพอผมเริ่มฟังจุดแรกก็เจอเลยนะครับก็คือเสียงน้ำรั่วชัดเจนนะครับในจุดนี้พอผมมั่นใจแล้วครับผมก็ได้ทำการขออนุญาตลูกค้านะครับเพื่อทำการซ่อมแซมจุดดังกล่าวครับซึ่งจุดดังกล่าวนะครับเป็นจุดใช้น้ำของก๊อกล้างพื้นภายในบริเวณบ้านดำเนินการอยู่นานครับเพราะเคสนี้นะครับเนื่องจากท่อน้ำนะครับอยู่ค่อนข้างลึกนะครับก็คือสุดแขนผมเลยนะครับเพราะฉะนั้นเคสนี้ค่อนข้างใช้เวลานานพอสมควรดำเนินการไปสักพักครับก็ไปเจอสาเหตุนะครับที่ทำให้ปั๊มน้ำทำงานตลอดเวลาโดยไม่ตัดการทำงานครับก็คือเป็นข้องอ 90 นะครับที่มีอาการฉีกนะครับน่าจะเกิดจากตัวดินทรุดในบริเวณจุดดังกล่าวพอเราทราบสาเหตุนะครับก็ได้ทำการซ่อมแซมให้ลูกค้านะครับโดยการซ่อมแซมนะครับลูกค้านะครับไม่ต้องการให้ต่อเข้าลายเดิมนะครับเพราะว่ากลัวเรื่องของปัญหาเดิมๆจะกลับมาอีกนะครับก็เลยได้ทำการตัดตัวลายเก่าออกนะครับแล้วก็โผล่ท่อมาให้นิดนึงนะครับเพราะเดี๋ยวลูกค้าจะจ้ำหรือว่าเดินลอจากจุดอื่นเข้ามาแทนที่จุดดังกล่าวครับหลังจากนั้นครับก็ได้ทำการปิดจบงานให้ลูกค้านะครับพร้อมทำความสะอาดในพื้นที่ที่เราทำงานครับเพียงแค่นี้ลูกค้าก็หายกังวลเรื่องปั๊มน้ำทำงานตลอดเวลาแล้วครับหากท่านใดมีข้อสงสัยสามารถโทรมาสอบถามหรือ inbox เข้ามาคุยกันได้ครับ